สวัสดีครับ มาเจอคนที่อยากกินปลาร้าผมอีกคนหนึ่งนะครับ ผมมาเบิ่งกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอ่อพูดไทยชัดมากเลย
ครับ
เอ่อพูดอีสานก็ได้
ครับเบาได้ครับ
ได้ไหม เบาได้มาอยู่ประเทศไทยนานไหม
โอ้อยู่โดนแล้วนี่
บ่กี่ปีกี่ปี
ประมาณประมาณหกปีครับ
หกปีหกปีพูดชัดมากนะ นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดโอ้แต่หน้าหน้าแก่นะสามสิบเอ็ดหน้าแก่นะเรา มีเมียยัง
มีแล้วครับนี่นี่
อ๋อคนไหน
คนนี้แหละ
อ๋อคนนี้เหรอครับ คนไทยไหม
คนไทยครับคนสุรินทร์
คนสุรินทร์พูดถึงพูดถึงพูดถึงไอ้คนไทยเนี่ยดีดีกว่าฝรั่งไหม
อืม อืม
<laughs> เอออึด
แซ่บกว่า
แซ่บกว่าเออน่ะ สั่งปลาร้าผมสิบกระปุกนะหมายจะเอาไปที่แคนาดาพรุ่งนี้มาอีกนะ
มาครับ
พรุ่งนี้มาอีกก็เป็นคนที่น่ารักอีกคนนึงอัธยาศัยดีทักผมก่อนเลยอยากได้เสื้อละ ถ้าถ้าเสื้อวันฉลองเสื้อนักมวยทุกคนก็มีหมดแต่ทักไปในแฟนเพจค่ายมวยพีเค
อ่าโอเค
ครับผมทักไปนะน่ารักมากนะครับเป็นคนแคนาดาอายุสามสิบกว่า แฟนอายุเท่าไหร่แฟน
ยี่สิบสาม
สิบห้า สิบห้า
ยี่สิบสามยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม เออ ภาคผู้เยาว์นะถ้าสิบห้ารู้จักไหมติดคุกนะ
ไม่กินเด็กนะ
ไม่กินเด็กเออแต่เขาบอกว่ากินเด็กอมตะนะ เดี๋ยวพาไปไปไหมไปสอไปซ้ำไหมไปจั่ว
ก็ได้
เมียด่ากลัวเมียไหมกลัวเมียไหม
เมียดาเมีย กลัวนิดนึง
กลัวนิดนึง
เมียไม่ด่าเมียด่า
เมียฆ่าอะไร <laughs> น่ารักโอเคครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับขอบคุณครับ เนี่ย
อ่ะอันนี้แฟนเนาะ
ครับ
แบบครับครับเดี๋ยวเขากลัวไหมกลัวเราไหม ฮะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
กลัวป่ะ เหรอพูดยากไหมพูดยากไหม
ไม่ ยากค่ะยากมาก
พูดยากเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้มาก
เจ้าชู้มากเลยเหรอ
เจ้าชู้มาก
ฮะ
บะแมนบะแมน
บัวแม่ <laughs> เขาเคยไปสุรินทร์ยังครับ
เคยแล้วค่ะเคยแล้ว
เหรออันนี้แต่งงานกันยังครับ
ยังค่ะ
แต่เจ้าชู้มากใช่ไหม
เจ้าชู้มากค่ะเจ้าชู้มากอย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
เหรอ <laughs> เออน่ารักมากนะครับผมไม่มีไม่มี
ไม่จริง พูดไม่จริงครับ
ไม่จริงครับขอบคุณครับ ครับมันเดียว ถามถามมีอะไรจะถาม ฮะ
กลัวเมียบ่
พูดดัง กลัวเมียวะ
ย่านเมียบ่
อ่ะพูดดังๆหน่อยอะไรนะ ไม่ยากนะครับผมกลัวไหมนี่กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวเมียเหรอกลัวอ่ะถามไปอีกรอบอีกกลัวไหม
กลัวเมียจริงไหมกลัวเมียไหม
ไม่กลัวพูดเองนะไม่กลัวเนี่ยเนี่ยเมียเนี่ยเนี่ย
เออ
เออ
ตาย
เออ นี่นี่เมียเมียประกอบครับประกอบ เคยเคยไหมเคยโดนไหมเคยโดนไหม
เคยโดนอะไร
เคยโดนเมียทำไหม
ไม่โดนครับ
เจ้าเจ้าเจ้า รู้จักบาคาร่าไหม
รู้จักครับ
ชอบไหมชอบเล่นไหมอยากเล่นไหม
ก็ชอบยุแต่ไม่กล้าเล่นครับ
บาคาร่าเสียมังกร ไม่กล้าเล่น
แล้วไม่มีตังค์เล่นด้วย
เออ เออ ไอแดงกับน้ำเงินนะเสียมังกร รู้จักไหมเสียมังกร
รู้จักครับ
รู้จักแต่รู้จักบาคาร่าอยู่
เสียงกัน รู้จักเห็นเพื่อนเล่นตลอดครับเห็นเพื่อนเล่นประจำอะ
เซ นว่าสิ เห็นเห็นเพื่อนนั่นประจำฝรั่งไหมหรือคนไทย
คนคนไทยครับ
ส่วนมากฝรั่งไม่ค่อยเล่นนะมีแต่คนไทยนะ
ใช่ครับ
แล้ว
บาคาร่าเราเล่นในคาสิโนนั่นแหละคาสิโนเท
อ๋อแล้วแล้วแล้วแฟนนี่แฟนแฟนเล่นไหมการพนัน
ๆบ่เล่นครับเล่นไพ่
อ๋อ เล่นไพ่อะไรเมียเล่นไพ่อะไร
อ่าอะไรอ่ะโอ้ปอกปอกแดงเหรอเออ
ปอกเด้งอ๋อเล่นอยู่บ้านเปล่า
ครับเล่นอยู่บ้านครับเล่นกับเพื่อน
อื ม เออแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าแฟนตัวเองไปโน่นแล้วแฟนได้ได้ผัวใหม่ จะจะเลิกไหมตาย
ผมก็เลิก เออสบายเนาะถ้าได้ผัวใหม่ผมก็ได้เมียใหม่
เออ ไม่แล้วจะเอาเมียไทยหรือเมียอะไร
เมียไทยนั่นแหละ
ล่ะ
ครับ
อืมไม่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้ชายไหม
ชอบคนไทย <laughs> ไม่ครับ
ชอบผู้ชายไหมเอาผู้ชาย ชอบไหมถ้าสมมติอย่างวันฉลองนี่ชอบไหมเราเป็นคู่กันได้ไหม
ไม่
ผัดกัน
จะจะเลี้ยงไหมเลี้ยงดีไหม
ไม่ไม่ ไม่เลี้ยง
เอา มามัก
โอ้สลัดฉลาด มามาก แต่ว่าพัดกันเอาได้วันนั้นเขาด่ากันเนี่ย
<laughs> ชอบแต่ผู้หญิงครับ
เออน่าละ ชอบแต่ผู้หญิงอื
ครับชอบอ่าแบบสเปคเหมือนอ่าแฟนแฟนเก่าคุณอ่ะน้องมะนาวครับ
ม สเปค เว้ยนะ
เฮ้ย
รู้หมดจริงๆนะรู้มากจริงอ่ะ ชอบไหมมะนาวอ่ะ
ก็ชอบอยู่ครับ
เหรอ
เราเคยมามา
เอาถ้า ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าระหว่างแฟนกับมะนาวชอบใคร
อ๋อชอบชอบแฟนครับ
แต่ถ้ามะนาวชอบคุณอ่ะคุณถ้าสมมติอ่ะสมมติว่าอยู่กับมะนาวสองต่อสองในห้องเป็นยังไงเอาไหม อ่ะ
เอ่อ <laughs> ไม่บอกดีกว่า ไม่ครับ
ไม่เอารักแฟนรักแฟน
เป็นคนดี รักแฟนครับรักแฟนครับ
สุดยอดสุดยอดแจ๋วแจ๋วแจ๋ว รอบหน้ามาซ้อมที่ค่ายพีเคนะ
ก็อยากลองดูนะครับ
มามามา ฟรีไม่ฟรีนะคิดเงินนะ
ไม่ฟรีไม่ฟรีนั่นแหละมันต้องกลับบ้านแล้วก็เก็บเงินก่อนครับ
กลับบ้านกลับบ้านมาเออคิดถึงคิดถึงเออ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม
น่ารักน่ารัก ครับผม
ครับ
ขอเดินทางปลอดภัย
ครับผม
เดินทางปลอดภัยแล้วขอให้โชคดีครับผม
ครับ
เดือนไหนมาครับเนี่ย
สวัสดี น่าจะช่วงธันวาครับ
เดือนธันวามาไทย
หลังจากวันคริสต์มาสครับ
คิดมัดเดือนครับผมก็มารอบหน้าเอาตังค์มาให้ยืมสักแสนหน่อยนะ
คริสต์มาส เดี๋ยวเก็บเงินก่อนแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันเถอะ
เออเออก็ว่ากัน
ครับ
ครับโชคดีครับผมคัรับครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม
คร บขอบคุณ
แอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้